ย่านกล้องไปล่ะ เกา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 อยู่เกาอยู่เกาอยู่เกาอยู่ไม่ต้องเอามือมาเกาะ เนี่ยคุณผู้ชม นางจะชอบเอามือมาเกาะ พอแล้วพอแล้วนะพอแล้วเอาอีก เกาอีกเกาตรงไหน เกาตรงไหน พอยัง พอยังคุกกี้ พอแล้วเอาอีกเหรอโอ้ หยุดไม่ได้เลย หยุดไม่ได้เลย หยุดไม่ได้เลยพอยังเอาอีกเหรอโอ้ย โอ้ย พอแล้วนะเอาอีกโอ้ย เกาตรงไหนเกาตรงไหน เกาตรงไหนเกาตรงไหน พอแล้วนะพอแล้วนะพอแล้วโอ้ย พอแล้วเอาอีก โอ้โหเล็บ เออ พอยังพอยังพอแล้ว เอาอีกเอาอีก ไปอาบน้ำเนาะอาบน้ำโอเคไหมอาบน้ำอาบน้ำไปอาบน้ำไปอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ ดูสิคุณผู้ชมมันไม่อยากอาบน้ำไปอาบน้ำ อาบน้ำอาบน้ำ อาลุก จับมือ เอ้า จับมืออีกเอ้า จับมืออีกถ้าไม่จับไม่เกา ถ้าไม่จับไม่เกา จับมืออีกเอ้ย จับมืออีกคุกกี้เอ้า จับมืออีกเอ้า จับมือเอ้า เกาตรงไหนเกาตรงไหนจับมืออีก ยับอีกเอ้ย จับอีกเอ้ย จับอีก <laughs> พอแล้ว พอแล้ว